สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษ ในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยคคำถามและประโยคคำตอบนะครับ เป็นประโยคคำถามแบบทั่วๆไป มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ How can I go to a book shop? สมมุติว่าเราไปต่างประเทศ เราอยากจะไปซื้อหนังสือเราก็ต้องถามว่า How can I go to a book shop? ฉันจะไปร้านขายหนังสือได้ยังไง แต่ถ้าเกิดเป็นสถานที่อื่นเราก็เปลี่ยนได้นะครับ เช่น How can I go to a toy shop? เป็นร้านขายของเล่นเด็ก ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรานะครับว่าเราอยากจะไปที่ไหน หรือถ้าเราหลงทางจะกลับโรงแรม เราก็ถามว่า How can I go to ใส่ชื่อโรงแรมเข้าไปนะครับ เช่น How can I go to บี บี Hotel อ่าโรงแรม บี บี อันนี้ก็เป็นการสมมุติ ข้อสองครับ What shall I do about this? What shall I do about this? อันนี้ก็เป็นคำถามว่าจะให้ฉันทำยังไง หรือจะให้ฉันทำอะไรล่ะ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ คือบางทีการสื่อสารอาจยังไม่เข้าใจ เราก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราพูดว่า What shall I do about this? นะครับ เราถามเขาเขาก็เข้าใจว่า อ๋อ เรานะยังไม่รู้เรื่องทำอะไรไม่เป็นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราถามเขาเนี่ย เราถามว่าแล้วจะให้ฉันทำยังไงกับเจ้านี้หรือสิ่งนี้ อันนี้ก็เป็นคำถามนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็อาจจะใช้วิธีทำเป็นตัวอย่างให้เราดูก็ได้ เรียกว่าสอนแบบจับมือทำให้เห็นเห็นกันเลยนะครับ ก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้น ข้อสาม Can you tell me? Can you tell me? หรือ Can you explain me? Can you explain me? คุณช่วยบอกผมหน่อย หรือคุณช่วยอธิบายให้ผมหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนคำขอว่าให้ช่วยบอกหรืออธิบายให้เราฟัง เราจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นการเพิ่งเข้ามาทำงานหรือมาเริ่มงานใหม่ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังไม่เข้าใจ เราก็พูดคำนี้ได้ว่า Can you tell me? หรือ Can you explain me? ก็เป็นคำพูดแบบสั้นๆ กึ่งกึ่งคำถามกับคำขอประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถจำทั้งประโยคนี้ได้เลยนะครับ เวลาใช้มันก็จะได้ แบบเรียกว่าพูดให้เคยชิน ข้อ สี่ I really don't understand. I really don't understand. ผมหรือฉันไม่เข้าใจจริงๆ I really really ตัวนี้ก็คือจริงๆนะครับ เป็นการย้ำว่าไม่เข้าใจจริงๆ ไม่ใช่ไม่เข้าใจธรรมดานะครับ I really don't understand. เวลาเราออกเสียงคำว่า really อย่ากระดกลิ้นเหมือนภาษาไทยนะครับ แต่ให้ห่อปากกลมๆ แล้วออกเสียงตัวรอว่า really I really don't understand ซึ่งเป็นการบอกให้คนที่เราคุยด้วยว่าฉันหรือผมไม่เข้าใจจริงๆ ช่วยอธิบายช้าๆ หรือทำแสดงให้ดูอย่างช้าๆ นะครับ เรียกว่าเราเป็นมือใหม่หัดขับ ข้อ ห้า ครับ Did you remember that builder? Did you remember that builder? คุณจำช่างก่อสร้างคนนั้นได้ไหมนะครับ Builder แปลว่าผู้ก่อสร้างหรือช่างก่อสร้าง อันนี้หมายรวมๆนะครับ Did you remember that builder? คุณจำช่างก่อสร้างคนนั้นได้ไหม ก็แสดงว่าระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังนะครับ ก็คงเคยเจอช่างคนนี้มา แล้วก็นึกอยากจะเรียกใช้ ก็เลยถามว่า Did you remember that builder? คุณจำช่างคนนั้นได้ไหม ถ้าจำได้ก็จะคุยต่อ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการถามเพื่อที่จะเรียกหาช่างคนนั้นมาใช้งานนะครับ ข้อ หก Do you have his phone number? หรือถ้าเป็นช่างผู้รับเหมาผู้หญิง อันนี้เป็นการสมมุติก็พูดว่า Do you have her phone number? คุณมีเบอร์โทรเขาไหม หรือคุณมีเบอร์โทรเธอไหม นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็ติดต่อกันด้วยมือถือ ซึ่งมีความสะดวกสบาย ถ้าเรามีเบอร์มือถือก็สามารถติดต่อโทรคุยได้ตลอดนะครับ Do you have his phone number? หรือ Do you have her phone number? คือถ้าเป็นผู้ชายเราก็ใช้ his ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้ her อันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าบางทีบางคนลืม อาจจะใช้ her เป็น his his เป็น her อะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ภาษาของเราเนาะ ต่อมาข้อ เจ็ด ครับ What is his name? What is his name? หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็ What is her name? What is her name? เขาหรือเธอชื่ออะไร อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ What is his name? หรือ What is her name? แต่ส่วนมากแล้วเราก็จะเห็นผู้รับเหมาหรือช่างก่อสร้างเนี่ย เป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่นะครับ เรียกว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย เปอร์เซ็นต์น้อยมากๆ แต่บางทีก็มีแบบคือเป็นผู้รับเหมาทั้งสามีภรรยาเลยนะครับทำงานด้วยกันบริษัทเดียวกันอะไรเงี้ย <laughs> ก็มีให้เห็นเหมือนกัน What is his name? หรือ What is her name? ก็ถามว่าชื่ออะไรนะครับ ต่อมาข้อ แปด I want him to pour cement in the parking lot. I want him to pour cement in the parking lot. ผมหรือฉันอยากให้เขามาเทปูนตรงที่จอดรถ I want him อันนี้คือกรณีเป็นผู้รับเหมาผู้ชาย ถ้าเป็นผู้รับเหมาผู้หญิงก็ I want her to pour cement in the parking lot ก็คือจะให้เขาเนี่ยมาเทปูนตรงบริเวณที่จอดรถ แสดงว่าบ้านนี้ก็กว้างขวางพอสมควรคือมีที่จอดรถต่างหาก หรือเป็นที่จอดรถที่อยู่ในรั้วบ้าน อะไรก็ว่ากันไปนะครับ I want him to pour pour ตัวนี้ก็คือเทนั่นเอง ตรงศัพท์เลยนะ ข้อ เก้า Please calling and talking to him. Please calling and talking to him. ช่วยโทรแล้วคุยกับเขาหน่อย อันนี้ก็ไม่รู้ใครสั่งใครนะครับ <laughs> ก็บอกว่าให้ช่วยโทรหน่อยนะครับ Please calling and talking to him ก็คือให้โทรไปหาเขา แล้วคุยกับเขาว่าเออเราจะให้มาเทปูนที่ตรงจอดรถเนี่ยที่จอดรถที่บ้านเราเนี่ยนะครับ จะได้ไหมช่วงนี้ว่างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ Please calling and talk to him อย่างในเมืองไทยเนี่ยช่างยังหาง่ายนะครับ ช่างบ้านเราก็เรียกว่ายังมีให้เรียกหาใช้ได้ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยช่างค่าจ้างแพงมาก แต่ถ้าเป็นแถวบ้านเราก็ยังไม่แพงนะครับ ข้อ สิบ ครับ Let him give me the price. Let him give me the price. ให้เขาโทรหาผมเพื่อแจ้งราคานะครับ อันนี้ก็เป็นการคุยกันนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเออราคาคร่าวๆที่ช่างรับเหมาเขาจะแจ้งมาหรือประมาณการมานะครับ พอได้ราคาแล้วเนี่ยก็จะมีการคุยในรายละเอียดต่างๆ อะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ที่ let him give me the price ก็เพื่อที่จะจัดเตรียมเงินนะครับ หรือดูว่าเงินเราเนี่ยมีพอไม่พออะไรยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นคนรวยมีเงินเยอะแยะ เขาก็อาจจะไม่ค่อยห่วงเรื่องตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ข้อ สิบเอ็ด Measure the area and tell him. Measure the area and tell him. Measure ก็คือวัดนะฮะวัดพื้นที่ the area ต้องอ่านว่า the เพราะว่า area เป็นตัว a นำหน้า the area and tell him คือพอวัดรู้แล้วว่ากว้างยาวกี่เมตรอะไรก็บอกเข้าไป ช่างเขาก็จะได้รู้ว่าเออมีพื้นที่สักเท่าไหร่ เขาก็จะได้ไปคำนวณออกมานะครับ ก็อ่านว่า measure นะครับ measure measure the area and tell him คือตอนนี้ยังไม่ต้องมา หรือช่างอาจจะบอกว่าเออช่างยังไม่ว่างให้วัดพื้นที่ให้หน่อย เราก็วัดพื้นที่ให้ ก็กว้างคูณยาวเป็นเมตรนะครับ ส่วนความหนาของปูนที่จะเทเนี่ย ช่างเขาก็จะถามเราว่าจะเอาหนาสักประมาณไหน ข้อ สิบสอง นะครับ Have you found a house painter yet? Have you found a house painter yet? ก็คือคุณหาช่างทาสีได้แล้วยัง อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งจะต้องจัดการด้วย เพราะว่าบ้านเนี่ยมันโดนแดดโดนฝนเนาะ สีเสืออะไรมันก็ไปหมด ทีนี้ในเมื่อที่ในเมื่อเจ้าของบ้านอยากจะปล่อยเช่าก็ต้องตกแต่งบ้านให้มันดูน่าอยู่หน่อย ก็ต้องหาช่างทาสีมานะครับ Have you found a house painter yet? คุณหาช่างทาสีได้แล้วยังนะครับ ถ้าได้แล้วก็จะต้องมาคุยกันอีกว่า จะใช้เงินใช้เวลาในการทาสีกี่วัน เพราะว่าช่างเขาก็ต้องมาดูสถานที่ว่าทาภายนอกภายในหรือเปล่าหรือภายนอกอย่างเดียวอะไรก็แล้วแต่ ข้อ สิบสาม นะครับ Ask him how much budget and time it will take. Ask him how much budget and time it will take. ถามเขาว่างบ งบประมาณหรือค่าใช้จ่ายและเวลานะครับ เท่าไหร่ เมื่อไหร่จะเสร็จใช้เวลากี่วัน อันนี้ก็เป็นคำถามที่เราก็ต้องถามกับช่างนะครับ ถ้าเราไม่ถามเนี่ยช่างเขาก็จะทาไปเรื่อย กินค่าแรงไปเรื่อยนะครับ เพราะนั้นเราต้องถาม ask him how much budget and time it will take. คำว่า budget ก็คืองบประมาณในที่นี้หมายถึงค่าแรง ค่าสีนะครับ ที่จะต้องเอามาใช้ในการจับจ่าย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทาสีเนี่ยหลังหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ ข้อ สิบสี่ Can we finish repairing the house within this month? Can we finish repairing the house within this month? เราสามารถซ่อมบ้านให้เสร็จภายในเดือนนี้ได้ไหม อันนี้ก็เป็นคำถามนะครับที่เจ้าของบ้านอาจจะเป็นสามีภรรยาคุยกันว่าเออเราจะเร่งให้งานจบภายในเดือนนี้ได้ไหม เพราะถ้าเกิดยิ่งช้านะครับ คนที่จะมาเช่าก็ยังไม่ได้เข้ามาเช่าเงินก็ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้อง finish ก็คือต้องให้เสร็จภายในเดือนนี้ Can we finish repairing the house within this month? คือเราเนี่ยต้องซ่อมบ้านนะครับ ปรับปรุงซ่อมให้เสร็จภายในเดือนนี้ นั่นก็คือความตั้งใจที่จะทำ ข้อ สิบห้า So that I can find someone to rent our house. So that I can find someone to rent our house. แล้วฉันจะได้หาคนมาเช่าบ้านของเรานะอันนี้ก็เป็นความคิดที่ว่าเออจะรีบซ่อมบ้านให้เสร็จไวๆ เพื่อจะได้หาผู้เช่ามาเช่าบ้านของเรานะครับ จะได้มีรายได้เข้ามา So that นะครับ ดังนั้น I can find someone นะฉันก็จะได้หาคนนะครับ someone ใครก็ได้ที่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ แต่ว่าก็ต้องคุยในรายละเอียด to rent our house เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็ต้องคิดนะครับว่าบ้านเราเนี่ยเหมาะกับคนประเภทไหนที่จะมาเช่า ไม่ใช่ให้เช่าแบบไม่ดูตาม้าตาเรือก็ไม่ได้ ข้อ สิบหก นะครับ Did you check the water system and the electrical system or not? Did you check the water system and the electrical system or not? คุณได้ตรวจระบบน้ำกับระบบไฟฟ้าหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นคำถามจากภรรยาถามสามีเนาะว่าเออ นี่เธอ นี่คุณได้ดูระบบน้ำระดับระบบไฟไหมว่ามันโอเคเรียบร้อยดีไหม เช็คให้ดีนะครับ เพราะว่าเรื่องไฟเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องน้ำยังไม่เท่าไหร่นะครับ เรื่องไฟนี่เรื่องใหญ่ ถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรก็ยุ่งเลย Did you check the water system and the electrical system or not? เพื่อความแน่ใจนะครับ คุณภรรยาก็ถามสามีว่า เออ คุณเช็คเรียบร้อยแล้วยัง ดูเรียบร้อยยัง ดูดีๆนะ ข้อ สิบเจ็ด นะครับ Yes, we need to have an internet connection. Yes, we need to have an internet connection. ใช่ เออ เราต้องมีอินเทอร์เน็ตให้ด้วยนะ ต้องให้กับผู้เช่า อันนี้เป็นการเรียกว่า สิ่งอำนวยความสะดวกที่บ้านหลังหนึ่งจำเป็นต้องมีโดยเฉพาะคนสมัยนี้นะครับ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตให้เขา เขาก็อาจจะไม่อยากมาเช่าก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายเรื่อง ที่เจ้าของบ้านเนี่ยจะต้องจัดการนะครับให้กับผู้เช่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องมีการคุยในรายละเอียด Yes, we need to have an internet connection. คือถ้าเรามีพร้อมนะครับ มีบ้านแล้วมีไฟฟ้าน้ำแล้วก็ต้องมีอินเทอร์เน็ต ข้อ สิบแปด Have you prepared the rental contract yet? Have you prepared the rental contract yet? คุณได้เตรียมใบสัญญาการเช่าบ้านแล้วยัง อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าสัญญาการเช่าบ้านเนี่ย คือข้อตกลงระหว่างผู้ให้เช่ากับผู้เช่าจะต้องเข้าใจตรงกัน ว่าการเช่าเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และสิ่งสำคัญก็คือบ้านหลังนี้คุณจะต้องดูแลยังไง ไม่ใช่จ่ายค่าเช่าแล้ว ฉันจะอยู่ยังไงก็เรื่องของฉัน บ้านจะเละอะไรฉันก็ไม่สนใจอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีใบสัญญาหรือสัญญาเช่า ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ระหว่างผู้ให้เช่ากับผู้เช่านะครับ แล้วคนไทยเนี่ย ไม่ค่อยถนัดกับเรื่องแบบนี้ ข้อ สิบเก้า นะครับ We will provide them with two air conditionings. We will provide them with two air conditionings. เราจะติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้ สอง เครื่องนี่ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ย ทุกวันนี้พัดลมเอาไม่อยู่นะครับ ต้องใช้แอร์ถึงจะนอนหลับ ถ้าเรามีแอร์ให้เขาโดยเฉพาะห้องนอน อันนี้ให้สองเครื่อง แต่ไม่ใช่ให้เขาเอาไปนะครับ ให้เขาใช้ตอนอยู่ตอนที่เขาเช่า <laughs> ก็จะเป็นปัจจัยเป็นสิ่งสำคัญในการที่เขาจะได้ตัดสินใจว่า เออ บ้านหลังนี้โอเคนะ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มีอะไรต่างๆ เยอะแยะ มีแอร์ มีอินเทอร์เน็ต แล้วมีอะไรอีกนะครับ We will provide them with two air conditionings. ข้อ ยี่สิบ นะครับ And there is a washing machine as well. And there is a washing machine as well. แล้วก็มีเครื่องซักผ้าให้อีกหนึ่งเครื่องด้วยนะครับ เครื่องซักผ้าก็เป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าคนเราเราใส่เสื้อผ้ากันทุกวันเนาะไปทำงานกลับมาก็ อย่างว่ามันก็ต้องซัก เพราะนั้นเครื่องซักผ้าเนี่ยถ้าเราให้เขาใช้ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน เป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็น And there is a washing machine as well. นะอันนี้ไม่ใช่เป็นการแถมแต่เป็นการที่ให้เขามีไว้ใช้ตอนที่เช่าบ้านพักอยู่บ้านเราเขาจะได้เสียค่าเช่าให้เรา ตามที่ตกลงกันในสัญญานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ และขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือจะกด Super Thanks ก็ได้นะครับ จะได้มีกำลังใจเยอะๆ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ